สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท ชาแนล
เอาปิดร้านสิ
ปิดร้านจ้ะ ฮะ เดี๋ยวค่อยมาคุย เรามาดูหลังจากที่เราดูไลฟ์นะ เห็นคลิปของไทยอุดรไปแล้วนะพี่ไทยอุดรไม่สบายเนาะ มันก็จะติดเสียงเพลงนิดหน่อยนะ เรามาดูกับข้าวนะ กลับบ้านเนาะ ไทยอุดรนอนรออยู่ในรถนะ เพราะว่าไม่สบายนะคะพี่ๆ สิ่งที่ต้องลงมาซื้อก็คือกับข้าวนะ ไปพักอยู่โรงพยาบาลให้ยาฆ่าเชื้ออีกสักรอบหนึ่งเนาะ เอาเนี่ย 100
สิถ่ายคลิปข่อยอยู่บ่
ถ่ายอยู่ ให้เขาเบาเพลงก่อนเนี่ย โอ๊ย ทางนู้นก็แต่ทางนู้นเราต้องคุยเสียงดังกว่ามัน เจ้าว่าอะไรนะ จะให้ค่อยกินฟรี
ให้กินฟรีวันเนี้ย
ทำไม ไม่กินฟรี เราต้องจ่ายเงิน เราไม่เอาฟรี
เป็นคนน่ารักไง
ไหนโยกอย่างเมื่อกี้ให้ดูหน่อยดิ โยกไง สงกรานต์ไปม่วนไหนมาเนี่ย
อ๋อ ไปถนนข้าวเหนียวมาค่ะ
อ่ะ แล้วทำไมไม่เจอเรา
เอา ไม่เจอหรอกจ้า เพราะว่าอยู่บนเวทีค่ะ โดนสาดสะบั้นหั่นแหลกเลยค่ะ
โอ้ ดูตัว <laughs> ดูตัว เออ พี่สาวคุณทำไมเป็นอย่างเงี้ย พี่สาวคุณน่ะฮะ
ฮะ สุดไงคะ
ฮะ
เลี้ยงไม่ออกมาเป็นภัยสังคมค่ะ
อ๋อ อะไรนะ ไม่เป็นภัยสังคม <laughs> ตายแล้ว แรงไหม
ไซส์ยุโรป
ไซส์ยุโรป
เจ้าเดียว
เจ้าเดียว โอเค
ใหญ่ยาวไซส์ยุโรปจ้า
โอ้ ไม่
ของใหญ่ของยาวเบ้อเร่อเลย
ว้าย มาเจอพี่หนูหายเครียดเลยอะ
เครียดเรื่องอะไร
เปล่า ไม่มีอะไร
อากาศมันร้อน
ใช่
ดูปากสิ
ปากอะ
ปากไม่แดง แรงไม่มี
อ๋อ ต้องแดงเข้าไว้ โอ้ เดี๋ยววันหลังจะเอาลิปสติกมาให้ แดงมากกว่านี้อีก
อุ๊ย เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะมีแบบเล็บ ลิป
อะไร
จูบไม่ติดนะ
เหรอ จูบไม่ติดเหรอ เอานะ ต้องเอาตังค์นะ
ไม่ ไม่ ไม่
ไม่ได้ เอาไว้ให้ค่าน้ำน้องไม่ได้
เดิมขอบคุณมาก
เออ น่ะ ประเดิมแล้วยังจะมาให้ ประเดิมยังจะมาให้ฟรีอีก ประดงประเดิม
สวยงามยังสวยเหมือนเดิม
ฮะ แล้วไปดูคลิปด้วยนะ แล้วเขาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะ
เอ้าเหรอ
เออ
ลงแล้วบอก
เออ ยัง ไม่ได้ไลฟ์สด
ไม่ได้ไลฟ์สด ค่อยติดตามเธออยู่นะ ค่อยบอกว่าไซส์ยุโรป ค่อยซื้อไซส์ยุโรป
<laughs>
ใหญ่ยาวไซส์ยุโรป ร้านเนี้ยชอบเสียบชอบซอยสั่งได้เลย
ดูหน้าน้องสาว เป็นอะไรเธอถามอาการหน่อยดิ เป็นไง เออ มีน้องสาวกี่คนเนี่ย
มีคนเดียว
โอ้ย
มีคนเดียว
โอ้ สุดยอดมาก
จ้า
เออ
หายเหนื่อยแล้ว
หายเหนื่อยแล้ว
เรียนจบแล้วไง
อ๋อ เรียนจบแล้ว ไปทำงานร้านป้านัทไหม
เออ
เออไหม
เป็นยู เรียนเกี่ยวกับอะไรนะ คอมนะเนี่ย
อ๋อ เรียนเกี่ยวกับคอม โอ้ย เดี๋ยววันหลังมาปรึกษา จะให้ทำหลังบ้านให้ โอเค ขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่โปรโมทให้ด้วย
จ้า เดี๋ยวช่วยโปรโมท
ลืมไปคอมเมนต์ เดี๋ยวต้องคอมเมนต์
จ้ะ โอเค อันนี้เขาได้เปิดเพลงได้ เขาเครียดหลายแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณตัวเองมากจ้า นี่ เจอกับข้าวไทยอุดรแล้ว
วันอาทิตย์เขาก็มี
ปลานึ่ง
อยู่นี่คือเก่าครับ
ปลานึ่งป่นปลา
หลากหลายกันอยู่คือเก่าพี่น้องย่างอ้อม
จะบาทแม่
60 ค่ะ
สุดคุดถึงก็จะเห็นเป็นตลาดใหญ่
อ่ะได้แล้วหนึ่งอย่างปลานึ่ง
หลากหลายแนวเรียกกันอยู่ทั้งหมูหลาก
ออมหอยก็มี
อย่างนะผักหวานสิ
หลายครับมือนี้ก็ได้อลังการ
แกงเห็ดใส่ผักหวานใส่ไข่มดแดงน้อยหนึ่ง
ร้านเพื่อนจัดหนักจัดเต็มกันอยู่ที่เก่า
นี่เออเอาด้วยแกงเห็ดใส่ผักหวานใส่ไข่มดแดงน้อยนึง
เพราะว่าท่านเขาด้านทิศใต้ทิศเหนือมี
น้อยหนึ่งเลยเนี่ย
โอเค
บริการพี่น้อง
ทำไมใส่น้อยนึงบ่ใส่หลายๆล่ะ
สะดวกทางไหนก็เขาได้
โอ้ยใส่หลายๆมัน
กดตรงๆถ้ายังไงขวมมันไม่
ไม่รู้ละแพงอยู่เดียว
นี่อาหารหลักประจำหมู่บ้าน ไข่ ทำไมเป็ดก็ไม่ไข่ไข่ไก่ก็ไม่ไข่เหรอ
ไข่มันไม่ค่อยไข่ค่ะ มันร้อน
เออเอาไข่เค็มด้วยค่ะ
ไข่เค็ม
ไปทำกับข้าวต้ม ใบเท่าไหร่
ใบละ8 บาทค่ะ
หนึ่งสองสาม เอา สี่ใบหกใบ
สี่ใบหรือหกใบ
หกใบ
ที่แต่ของ
เดี๋ยวตังค์บ่พอ
2นะคะ
นี่ 45ทอน2 บาทขอบคุณค่ะ
จ้า ค่ะ